แจกไอเดียทำการ์ดวันคริสต์มาสที่มีกลไกขยับได้แบบนี้ทำยังไงไปดูกันเลยกระดาษขนาดกว้างคูณยาวตามในภาพตัดวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตรทางฝั่งซ้ายได้เป็นแบบนี้
ตัด ตัด จะ
ต่อมามาทำตัวกลไกโดยวัดจากระยะตามภาพเลยส่วนที่ไม่ต้องการออก
ตัด
แล้วก็พับตามรอยที่เราขีดเอาไว้ จากนั้นก็ถึงตาพระเอกของเราแล้ว ถ้าไม่มีน้องก็ติดไม่ได้นะคะ
กับ Scotch Adhesive Tape Roller
น้องเป็นสินค้าตัวใหม่จากทางแบรนด์สกอตจะบอกว่ามีไว้แล้วสะดวกขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องคอยแกะกาวสองหน้าให้ยุ่งยาก หรือว่ากลัวว่างานจะเลอะจากกาวเหนียวๆแค่กดเล็กน้อยแล้วก็ลาก
เพียง
แค่นี้ก็ติดได้เลย เอาล่ะ มาทำกลไกของเราต่อวงกลมเป็นสามขนาดดังนี้นั้นเอาวงแหวนที่เราตัดใส่เข้าไปในขาที่เราติดเอาไว้ใช้เทปกาวตัวเดิมของเราติดเข้าไปตรงฐาน
ตัด จาก
จากนั้นก็พับหน้ากระดาษของเราให้มันติดกับอีกฝั่งกาวตรงขาฝั่งด้านล่างตรงนี้
ติด
จากนั้นก็เอาวงแหวนของเราติดเข้าไปขาฝั่งด้านบนเราจะติดเป็นวงกลมตัวหกเซนติเมตรที่เราตัดเอาไว้
ส่วน
ติดเอาไว้แบบนี้แค่นี้เราก็จะได้กลไกขยับได้ของเราแบบนี้แล้ว
นี้
จากนั้นมาทำของตกแต่งใส่การ์ดของเรากัน ตัวของตกแต่งทุกคนสามารถ create ตามจินตนาการของตัวเองได้เลยนะคะ